สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ กับ Chevrolet Aveo ครับ เครื่อง พันหกร้อย เกียร์ Auto ปี สองพันสิบสอง นะครับ รถสวยไม่เคยชนครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ สภาพดีมากๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานมาชมได้มาเช็คได้ครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถเน้นใช้งานสบายๆเลยครับ สภาพดีมากๆ คัดสวยๆมาฝากนะครับ คันนี้ติดแก๊ส ซี เอ็น จี จากโรงงานนะครับ ใครไม่ใช้ ซี เอ็น จี ใช้น้ำมันล้วนก็ได้สบายๆนะครับ เบนซินโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า ท่านได้สภาพได้ราคาเอารถไปใช้งานนะครับ อะไรมีได้ทั่วไปนะครับสำหรับเชฟนะครับ เป็นตัวเลือกเลยนะครับ ภายในสวย กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ โดยรวมทั้งระบบแก๊สระบบไฟใช้งานได้ปกติสภาพเนียนมากๆนะครับ นี่ครับมาชมภาพวิดีโอคลิปกันดูบ้างนะครับ โดยรวมรถพร้อมใช้นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เนี่ยครับ ไมล์แท้การันตีไมล์แท้นะครับ ไม่มีกรอนะครับ รถสมบูรณ์สุดๆนะครับ กับราคาเน้นใช้งานสบายๆครับ บ้านใครอยู่ใกล้ปั๊ม ซี เอ็น จี นะครับ ยิ่งประหยัดนะครับ กิโลละบาทโดยประมาณนะครับ กิโลละบาทเองนะครับ พร้อมมากๆนะครับ ใครถูกใจสนใจอยากได้รถใช้งานนะครับ สภาพดีราคาดีเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี สภาพสวยแบบนี้นะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ผมคัดและเช็ครวมถึงการันตีเลยว่าไม่เคยชนและก็เป็นไมล์แท้นะครับ ใครถูกใจนะครับ สุดคุ้มแน่นอน ถึงท่านจะไม่ใช้ ซี เอ็น จี นะครับ ท่านใช้แค่น้ำมันก็สมบูรณ์ทั้งคันทุกระบบใช้งานได้เลยครับ สวยครับ สภาพดีราคาดีสีสวย เอาไปใช้งานกันเลยนะครับ มาฝากให้กับสมาชิกที่หารถราคาหลักหมื่นนะครับ Chevrolet Aveo นะครับ ภายในสวยนะครับ เครื่อง พันหกร้อย เกียร์ Auto น้ำมัน ซี เอ็น จี ใช้น้ำมันล้วนอย่างเดียวก็ได้นะครับ คุ้มมากๆนะครับ สภาพนี้ราคานี้เอาไปใช้งานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Chevrolet เครื่อง พันหกร้อย เกียร์ Auto นะครับ คันนี้สองมือจากป้ายแดงแต่รับรองว่าไมล์แท้แน่นอน ดูภายในนะครับ โดยรวมพร้อมใช้นะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ อยู่มินบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ